ยกทัพแป้นบาสตัวโชว์ลดราคาพิเศษส่งท้ายปี มีอะไรกันบ้างไปดูกันครับ มาเริ่มกันที่หน้าแป้นคอมโพสิตตัวนี้นะครับ ชื่อรุ่นว่า JRNBA นะครับผมเป็นขนาด 32 นิ้วนะครับ ราคาเต็มจะอยู่ที่ 6,490 บาทนะครับลดราคาพิเศษเหลือเพียง 3,600 บาทเท่านั้น แล้วก็มีค่าจัดส่ง 550 บาทครับ ตัวต่อมานะครับผมเป็นแป้นบาสไฮไลท์ขนาด 44 นิ้วนะครับ ราคาเต็มจะอยู่ที่ 9,890 บาทนะครับ ตัวสีฟ้าลดราคาเหลือเพียง 4,990 บาทนะครับ และตัวสีแดงนะครับลดราคาเหลือเพียง 5,500 บาทเท่านั้นนะครับ ทั้ง 2 ตัวนะครับมีค่าบริการจัดส่ง 550 บาทครับผม ตัวต่อมานะครับผมเป็นแป้นบาสโพลีคาร์บอเนตจากแบรนด์สปอร์ดิ้งนะครับผมชื่อรุ่นว่า 73351T นะครับผมแป้นบาสตัวนี้นะครับราคาเต็มจะอยู่ที่ 13,990 บาทนะครับแต่ลดราคาพิเศษนะครับเหลือเพียง 7,990 บาทนะครับแล้วก็มีค่าบริการจัดส่งนะครับ550 บาททั่วไทยครับ ตัวต่อมานะครับผมเป็นแป้นบาสอะคริลิกขนาด 54 นิ้วนะครับชื่อรุ่นว่า Momentus Easy SMB นะครับตัวนี้นะครับสามารถประกอบเองได้ภายใน 30 นาทีนะครับราคาเต็มของแป้นบาสตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 29,900 นะครับลดราคาพิเศษนะครับเหลือเพียง 19,990 บาทนะครับแล้วก็มีค่าบริการจัดส่ง 550 บาทครับ และสุดท้ายนะครับผมแป้น 3x3 จากแบรนด์ Hoop it นะครับชื่อรุ่นว่า SPG 105 นะครับตัวนี้ไว้จัดแข่งขัน street 3x3 โดยเฉพาะนะครับผมหน้าแป้นขนาด 60 นิ้วครับเป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับผมราคาเต็มจะอยู่ที่ 27,900 นะครับลดราคาพิเศษนะครับเหลือเพียง 23,900 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็มีค่าจัดส่ง 1,000 บาทครับใครที่สนใจแป้นบาสตัวไหนนะครับผมก็รีบ inbox เข้ามาสอบถามกันได้นะครับเพราะว่าแป้นบาสมีจำนวนจำกัดแล้วเจอกันครับผม